สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดจิ๋วรุ่นนิรันตราย ออกที่วัดห้วยมงคลปีพ.ศ. 2557 ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะมีอยู่2องค์นะคะ องค์สีแดงนะคะ องค์สีแดงก็คือองค์เนื้อทองแดงนี่เองนะคะ ก็จะมีกล่องให้นะคะ ส่วนองค์เนื้อทองเหลืองก็จะมี ตลับพระให้นะคะ ลูกค้าสามารถ ซื้อใน ราคาเหมาได้นะคะ ถ้าเหมา2องค์นะคะ แต่ว่าซื้อแยกก็ได้นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไปพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าเป็นพิมพ์เตารีดจิ๋วนะคะ ก็จะเป็นองค์เล็กๆค่ะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระตามใบสั่งสามารถคุยโทรศัพท์หรือทักแชทได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ